เมื่อข้อตกลงใดเนี่ย มันไม่มีสภาพบังคับ และถือไว้ในประเทศไทยยิ่งเสียเปรียบ ไอ้ตรรกะนะครับแปลกๆว่าเขาละเมิดถ้าเราไปยกเลิกก็เข้าทางเขาเนี่ย นะครับไอ้นี่ยิ่งเสียหาย ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ คือรัฐบาลถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆก็เงียบปากกันเสียนะครับผมว่าดีที่สุดละแต่ว่าก็ท่านก็มีเสรีภาพในการพูดของท่านแต่ผมมุมมองของผมว่าทั้ง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ปี สี่สี่นั้น นะครับพูดง่ายๆว่า มีไว้เพื่อต้องการมัดขามัดแข้งมัดแขนเนี่ยนะครับมัดคอของคนไทยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราควรได้โอกาส นะครับก็ยกเลิก ถ้าอยากจะทำบันทึกข้อตกลงก็มาทำใหม่ นะครับภายใต้สถานการณ์ที่เป็นจริง อะไรปฏิบัติไม่ได้ก็อย่าไปทำนะครับ เซ็นเสียเวลากันเสียเปล่า และทำให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างประมาท ถ้าไปหลงเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาปฏิบัติไม่ได้นะประเทศไทย เพื่อ เพราะฉะนั้นก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่
อืม
คือคนเราเนี่ยอะไรที่มันไม่ใช่เนี่ย นะครับเรายังจะดำรงรักษาไว้ยังไงนะครับในเงื่อนไขเนี่ย เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้ามันปักปันเรียบร้อยมันจะมีปัญหา กันได้ยังไง
อืม
ก็เห็นอยู่แล้วว่า เอ็ม โอ ยู นี้เนี่ยก็ เจ บี ซี ก็ทำไม่สำเร็จ นะครับแล้วก็ตกลงก็เสียหายนะครับจนกระทั่งว่าเราเรามีแต่เสียเปรียบ ปัญหาก็คือว่า หลักคิดต่างๆอย่าคิดมักง่าย
อา
นะครับไอ้นี่ไอ้นี่เรื่องใหญ่นะครับอย่าคิดเอาความสะดวก
อืม
คือเนี่ยนะครับเรื่องของประเทศ นะครับแม้ว่ามันจะต้องยากจากเดิมพันเท่า แต่ประเทศไทยได้ประโยชน์นะครับกับกับไอเอาสิ่งง่ายๆแต่ประเทศไทยเสียประโยชน์นั้น นะครับผมก็ต้องเสนอว่าต้องเลือกในสิ่งยาก นะครับถ้าไม่มีปัญญาก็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 ไม่ควรจะจะมาทำมันเลยกรอบกันมานานแล้ว
อืม
นะครับกรอบก็คือมันต้องอยู่ในกรอบ
อืม
ทีนี้ไอ้ไอ้การละเมิดเนี่ยคือการไม่ได้อยู่ในกรอบ การบอกว่ามีกรอบเนี่ยนะครับมันมันจะทำงานได้ง่ายเนี่ยหรือมันสะดวก ก็เขานอกกรอบมานานแล้ว แล้วเราจะมาในกรอบได้ไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยนะครับผมไม่ทราบว่าท่านมีประสบการณ์อะไรเยอะทางการทูตผมไม่แข่งอะไรก็ตามนะแต่ว่าผมมองว่า ก็ เอฟ ที เอ เนี่ยเราเคยเห็นว่ามันเสียหายมาอยู่แล้วในการกำหนดกรอบ ไอ้นั่นเนี่ยต้องผ่านรัฐสภาประชุมลับด้วย แต่ว่าในกรณีนี้ นะครับมีเหมือนไม่มี นะครับแล้วมีไว้เพื่อให้เจ็บใจ เพราะเนี่ยครับมีการละเมิดอยู่ตลอดเวลา